ครั้งที่แล้ว ดังนั้นการเป็นผู้นำที่ดีจึงต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคและจากนี้ไปค่ะเป็นเรื่องที่ทางพรรคจะต้องมีการจัดประชุมใหญ่ภายใน 90 วันเพื่อสรรหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของสมาชิกพรรค ที่จะได้มีโอกาสในการที่จะทบทวนแนวทางต่างๆของพรรคในช่วงที่ผ่านมานะครับเพื่อที่จะได้เดินหน้าไปอย่างดีที่สุดสำหรับพรรคสำหรับบ้านเมืองสำหรับประเทศชาติ ผมขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิก ทุกท่านและก็พี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งสำหรับกำลังใจครับ
ทาง
ค่ะด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะคะกล่าวว่าความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งนี้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่คงต้องไปทบทวนแนวทางการทำงานต่อไปพร้อมกับไม่กังวลว่าพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการกับตนเองกรณีเหตุไม่สงบทางการเมืองเมื่อกลางปีที่ผ่านมาโดยพร้อมจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามกระบวนการยุติธรรมโดยไม่หนีออกนอกประเทศค่ะ
ปรับยุทธศาสตร์ของพรรคในการทำงานเพื่อดึงมวลชน
คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็คงจะต้องไปทบทวนนะครับ ผมก็ต้องไปกับท่านนายกอยู่แล้วครับก็ มาด้วยกันก็ไปด้วยกันอยู่แล้วนะ
เพราะที่ประชุมพรรค
ก็ต้องรับผิดชอบว่า ท่านนายกเป็นหัวหน้าพรรค ผมเป็นเลขาธิการพรรค แล้วก็ทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็ต้องรับผิดชอบจะไม่ทำให้บ้านเมืองยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะพรรคประชาธิปัตย์ พวกผมมีวัฒนธรรมทางการเมืองก็จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาของระบอบประชาธิปไตย
ขณะที่นายสุประชัยใจสมุทรโฆษกพรรคภูมิใจไทยนะคะออกมายอมรับเป็นฝ่ายค้านนอกจากนี้ยังได้ปฏิเสธข่าวที่จะมีสสกลุ่มมัชฌิมาของพรรคจำนวน 5 คนย้ายไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยค่ะ
กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็นั่นหมายถึงว่าประชาชนต้องการแสดงเจตจำนง อันสำคัญ ในการที่จะ มอบ ให้พรรคเพื่อไทย ได้ เดินหน้าในการแก้ปัญหา ของบ้านเมืองนะครับซึ่งก็ในฐานะที่เราเป็นพรรคการเมือง ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในมติของมหาชน นะครับเราก็ยอมรับแล้วก็ต้องอย่างที่ว่านะครับก็ยินดีกับ พรรค ที่ได้รับคะแนนมากอย่างพรรคเพื่อไทยนะครับก็เราก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าเท่าที่เราได้มาก็ถือเป็นความเมตตาของประชาชน ที่ยังให้โอกาสกับพรรคการเมืองซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่นะครับก็เราก็เป็น อย่างน้อยการที่เราเพิ่งตั้งมา2 ปีกว่าๆได้เป็นพรรคที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนอยู่ในอันดับ3เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความ การให้โอกาสกับพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาใหม่อย่างเราแล้วครับ
ถือว่าเป็นการออกมายืนยันนะครับไม่มีการปรากฏการณ์งูเห่าเกิดขึ้นแน่นอนในส่วนของภูมิใจไทยแต่หลายคนโดยเฉพาะนักวิชาการก็มองนะครับว่าข่าวนี้ที่มันกระเซ็นกระสายออกมาเนี่ยก็เพราะว่าขั้วอำนาจเก่านะฮะพยายามที่จะตัดขุมกำลังหรือว่าเป็นการล้างแค้นนะฮะภูมิใจไทยนะฮะในส่วนของอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะคุณเนวินดูเสียงของฝ่ายค้านในภาพรวมกันอีกหน่อยคุณอลิซาเบธครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
159 เสียงแกนนำในการเป็นฝ่ายค้านก็คือประชาธิปัตย์นะครับเพราะฉะนั้นดึงอีก 5 พรรคการเมืองเข้ามารวมกับประชาธิปัตย์6 พรรคนะครับ201 เสียงนะฮะก็เป็นฝ่ายค้านที่มีเสถียรภาพเช่นกันถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเมืองบ้านเราเป็นประวัติศาสตร์แต่ว่าคุณสุเทพเนี่ยออกมาตำหนิเรื่องของผล
ค่ะ ค่ะ
Exit Poll เนี่ยบอกว่ามัน
อืม
error มันผิดพลาดมากแบบนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
สำนักที่เขาทำเนี่ยต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วย
ใช่ค่ะเพราะผิดไปเยอะพอสมควรเหมือนกันจาก5 เป็น20กว่าทีเดียวนะคะ
นะ ใช่ ฮะ ใช่ฮะและพอข้ามคืนมาแบบนี้หลายคนก็กำลังจับตาดูว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีการรายงานผลคะแนนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เมื่อเช้านี้นะครับ 10 นาฬิกาหลายคนก็เฝ้ารอดูอยู่แต่ปรากฏว่าในท้ายที่สุดแล้วครับกกต.ก็ประกาศเลื่อนออกไปเป็นวันพรุ่ง
ค่ะ